สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะวันนี้ก็ ข่าวเศร้าสลดนั่นแหละพี่น้องก็ยังมีข่าวดีอีกเนาะมีคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์พี่น้องเพิ่นซอยเหลือเข้ามา เนาะบ่าวแพงมอบให้เพิ่นก่อนนะนี่ ไปเฮ็ด งานศพกะ สองพัน บาทเนาะพี่น้องคุณแม่ใจดีเพิ่นซอยเหลือเข้ามาทั้งเบิด ห้าพัน บาทพี่น้อง บาดนี้คุณแม่ก็ซอยเรื่องอาหารการกินอีกเนาะบ่าวแพงก็สั่งปลาจานขีดไปแล้ว ยี่สิบโลเนาะพี่น้องยี่สิบโลมาซอยเพราะว่าทางครอบครัวเพิ่นก็ ขาดแคลนและก็ขัดสนแห้งพี่น้องบ่ร่ำบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเนาะยากจน บ่าวแพงเห็นเนี่ยก็ เสียใจพี่น้องเพราะว่า มื้อก่อนๆยังไปสาปูนบ้านบ่าวแพงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่คิดว่าสิจากเร็วไปนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อเนาะที่ซอยเหลือเขามา ทางบ่าวแพงก็ยังบ่ได้ว่างเขาไปเอาพี่น้อง ก็เลยสั่งโทรบอกป้าเมาให้จัดแป้งนัว น้ำมันพืชออกมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะแนวที่ใส่ก่อน ให้ป้าเมาแล่นให้ทั้งนั้นบ่าวแพงก็สั่งปลาแล้วปลาก็จานขิดกำลังเอามาพี่น้อง จานขิดกำลังเอาปลามาขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อจานขิดก็เอาปลามาแล้วพี่น้อง ทั้งเบิดซาวโล ขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆ ที่ซอยเหลือเขามาเนาะ จานขิดเพิ่นก็เอาปลามาลงแล้ว ซาวโลด้วยอ้าย ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหากำลังมา
ที่ว่า อุดหนุน อุดหนุนจานขีดนำแล้วก็ซอยเรื่องทำบุญไปนำเนาะ
ปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเอาปลาแล้วก็ผู้ค้าก็สิบ่ได้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
โด
มีบ้านระบุบุญเพิ่นสร้าง
อ๋อ
ก็มาลงนี่แล้วก็สิได้ไปบ้านระบุบุญก่อน
เพิ่นสิได้ไปต่อ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่สนับสนุนผู้เขามาเบิ่งมาแย่งเบิดทุกคนพ่อแม่พี่น้องก็
โดย คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะ
สเราเสียใจคือกันเพราะว่าอ้ายเนาะสำหรับอ้ายบ้านเฮา
โดย แม่นเห็นกันอยู่หยกๆเนาะ
โดยโดยเห็นกันกูมื้อ
สบายดีเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะให้ได้บุญกุศลนำกันเด้อคุณแม่เนาะ ก็ขอให้แม่ ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปอีก แพงก็ดีใจหลาย ซาวโลนี่เป็นเงินเท่าใดก็อ้าย
กะตะมึงอันนั้นก่อนเด้อฮัมเดี๋ยวบ่าวไป ไปหมู่
ฮะ
ไป
เป็นเงินจำนวนพัน แปดพันแปดร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ไสละเพิ่นนั่นน่ะอยู่ในบ่
อยู่ใน อยู่พูพูง่ายพูอยู่พู เป็นจำนวนก็พันแปดร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบโลถ้าบ่พออีกบ่แพงก็สิได้สั่งไปเพิ่มเติมอีก บ่แพงก็ดีใจเนาะที่มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเข้ามาทั้งครอบครัวไอ้คำ
คำทั้งลูกคำทั้งหลานคำทั้ง <laughs> ทั้งลุง
เอาไปทางไหนนะ บ่
ซาวโล เนาะ พี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเอาปลาลง เนาะ เออ ปลากะมาสั่งปุ๊บมาปั๊บ หาไหมาใส่โลด ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ บุญกุศลที่แม่สร้างครั้งนี้ก็ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเบิด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราผู้ขาก็สิได้ไปก่อนเพราะว่าพาวยันบ่ทันเพิ่น
ไปเดี๋ยวข่อยเอาเงินไปให้เด้ออ้าย
โดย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 
เพราะว่าเพิ่นก็พาเอาไปพี่น้องทางอ้ายเพิ่น
โดยโดยสิได้พาวไป
ทางบ้านเรามาหูดเพิ่นก็สั่ง
ขอแสดงความเสียใจทั้งอ้ายเนาะเห็นได้แล้ว เป็นไปไปกับมันบ่อยากเป็นมัน
โดย แม่น แม่นความเจ้าเนาะ
ไปเบิดแล้ว ก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยเนาะ
คุณแม่ใจดี
เออทั้งแม่สิงคโปร์เนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะแม่เด้อผู้ขาก็สิได้
โดย
ไปขายปลาอีกแม่ครับผู้และคันสิเห็นก็สิมื้อแลง
โดย โดยมือแรงพุ่นแหละพี่น้อง
โดยโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไผก็ยุ่งเนาะพี่น้อง เนาะบ่แพงก็สิ บ่แพงก็แป้งนัวก็มาแล้ว โลหนึ่งเนาะพี่น้องบ่แพงสั่งไปอีกโลหนึ่งแล้วก็น้ำมันทอด ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเขามา ในครั้งนี้เนาะ ปลากะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะพี่น้องซาวโล จันคิดเพิ่นก็สิไปธุระของเพิ่น พี่น้องปลาเมาก็เอาออกมาแล้วเนาะ เป็นน้ำมันไว้ทอดแล้วก็ มี รสดีแล้วก็
นี่เลยอยากกินเดี๋ยวเขาโทษ
เกลือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เกลืออีกแล้วแล้วก็แป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ
มันไปซื้อว่าแป๊บนึงนะ
แนวจำเป็นเนาะ แล้วก็
กี่วันใช้แก้มไก่เดี๋ยววันนั้นพวก
มี
ยาย
มีน้ำตาลพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์หลายๆที่ช่วยเหลือเข้ามาบ่ว่าจะเป็นปลาเนาะ ปลากับบ่แพงสั่งไปแล้ว ซาวโล แล้วก็นี่เครื่องปรุงอีกเนาะพี่น้อง ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นเข้ามาทางนี้บ่แพงก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้แม่ ทางพ่อครัวก็กำลัง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ปลาก็บ่อยแต่สั่งปุ๊บก็มาปรับทันใจขนาดพี่น้องเอ้ย กำลังคั่วปลาเนาะ ครอบครัวเพิ่นก็ขัดสนพี่น้องเอ้ย ขัดสน พี่น้อง บ่าวแพงก็สิได้ไป จุดธูป จุดธูปบอกอ้ายเนาะเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ด บ้านบ่าวแพง เพิ่นไปเฮ็ดซอยบ่าวแพงอีกอย่างก็ย้านเพิ่นเป็นห่วงงานเนาะพี่น้อง งานในเฮือนบ่าวแพงบ่าวแพงก็สิไปจุดธูปบอกเพิ่น อันนี้ก็ทีมทีมงานแม่ครัว มีแต่ผู้สาว แพงสิเข้าไปจุดธูปก่อนพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพ่อของเพิ่นพี่น้อง พ่อของอ้าย เพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ถูกเลย
กินโลด ไปกินได้ กินอะไรบ่ได้
เฮ็ดหยังบ่ถูก
วันนี่ เป็นชุด
เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยพี่น้อง ทางนี้แม่ เจ้าสิเฮ็ดหยังก็แม่
เห็ดต้น
สิเฮ็ดต้นบ่
ต้นไหนเชียงคำมันแล้ว
อืมพี่น้องแม่เพิ่นเว้าหยังก็บ่ถูกพี่น้อง
เออแลกเอาร้อยหนึ่งนี่มาให้ต้นแขนต้นให้อ้ายนะ
ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ
ถือแล้วเฮ็ดหยังก็บ่ถือเว้าหยังก็บ่ถือเป็นไปเลยฮะก็ไปบ้าอะไรพวกนี้นะ
โอ้ เสียลูกชายเพิ่นไปพี่น้อง เป็นเสาหลักของครอบครัว อ้ายเพิ่นก็ หาเงินหาคำมาให้พ่อให้แม่
บ่ได้กินข้าวนี่สองมื้อแล้วตัวเองนี่
ทั้งแม่เพิ่นก็
จำบ่ได้กินแล้วกินมื้อละจำบ่ซ้ำกับปั้นเบิดมื้อนะ
เสียใจเนาะ ครอบครัวเพิ่นก็ขัดสนพี่น้องแนวนี้แหละ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ ที่ช่วยเหลือเข้ามา มันกะทันหันมารถปุบปับเนาะเตรียมหยังก็บ่ทันพี่น้อง
และ มามาละ
อืม สั่งน้ำสั่งในอีกพี่น้องเอ้ย
เอาคือว่าบ่ให้คือว่าลุงเพชรอันตอนนั้นก็ลุงเพชรสั่ง
ตุกแสงคำหั่นเด้
ว่าอะไรลุงเพชรนั่น ถามแน่ ลุงเพชรอยู่นี่แหละลุงเพชรนะก็ดี
ของเอาเบอร์ในตุกเนาะ
เพิ่นก็สิกินข้าวพี่น้องพ่อครัว กินกันแบบนี้เลยพี่น้องเพราะว่ามันกะทันหัน
สองได้เท่าไหร่
เก้าพัน
เนาะป้าเมาเพิ่นก็มาเสียประกันภัยเนาะ
บ่แม่นว่าสิตายด้วยแต่แน่นี่มันรถตำนะมันตายแต่มือตำเนาะ คันรถตำก็ตายแต่
เสียประกันภัยบ่ป้าเมา
อ้ายเห็นบ่ตำในปากซองยังบ่
ค่าน้ำ สบายดี
เห็นเลขเห็นแต่เขาไม้ไว้ขาวๆเนอะ
แพง กำลังเสียประกันภัย
เขาไม้ทาง
เพิ่นมาเสียประกัน
ซื้อมาสามเฮือนเนี่ย มันอะไรเพิ่นก็ไปกะเกียมสิเฮ็ดบุญลูกชาย
มีแต่งานเนาะป้าเมา
แม่นสาวหลังคือกัน ก็กะเกียมเนาะมื้อนี้
แม่น
ไปบ้านโนนชมพูก็ยากแล้วก็เลยป้าเมา มาเนาะ มาทำธุระให้เพิ่น
ทางใต้เขาบ่หลับเลยนะ
บ่แพงนี่
กับสาวแพงนำ
ใช่ครับ
คือสิได้แล่นทั้งพุ่นทั้งพี้มื้ออื่นนี่
อันนี้แล้วเขามากินมามามือชบเขาบ่หลับเด็ดขาดไปบ่ไปแล้วก็บ่
มื้ออื่นนี่ก็
หลายทาง
ต้องเอาไป เออคันบ่ไปเองคันบ่ไปเองคันเมื่อแจก
เพิ่นสิเอาลงมื้อนี้บ่
ยังบ่รู้คือกัน
ขาดได้ เขาก็เสียคือกันนี่บ่ความเฮา
แม่น
โอ้ยเสียคือกัน
ยังบ่รู้ แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นคุยกัน
คือกันแต่ว่าเขาบ่หลับตัวนี้
คันบ่มื้อนี้ก็มันก็
บ่หลับเด็ดขาด ตัวไหน ตัวนี้แหละตัวเอามา
ฟังเบิ่งเนาะ
อืม
ผู้ไปไปแล้วผู้ซื้อไปแล้วหมด
เนาะเพิ่นก็สั่งโต๊ะสั่งเต็นท์มาละ เพิ่นเอาสั่งเต็นท์สั่งโต๊ะมาแล้วพี่น้อง ทางครอบครัว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สั่งสั่งโต๊ะ
ถามว่าสิเอาลงบ่บ่บ่
<coughs>
บ่ได้พาน
แม่ออกเนาะ <coughs> คุยกันพี่น้อง
ตัวอันตาไปสะก่อน ได้ใส่ก็ไปค้าอยู่ใส่
คุยกันพี่น้องเรื่องสิเอาลงมื้อใดเนาะ
วันประหัส
วันพฤหัสบ่
เอาลงวันประหัส อยู่อีกผู้อื่นมือฮื้อก็เอาลง
อ๋อมื้อฮื้อเพิ่นก็เอาลง
ไอ้คำว่าอยากเอาเมียสู่กินอยู่ทานสะก่อนพี่น้อง มันกระทันหัน มันบ่ทันก็เลยว่า เอาเป็นมือวันประหัส
โอ้ เอาพี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ จั่งใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะที่ช่วยเหลือเข้ามาเนาะเป็นจำนวนเงินห้าพันบาทพี่น้อง บ่าวแพงก็นำไปซื้อปลาแล้วพันแปดร้อยบาทแล้วก็ซื้อ ครัวมาแล้วเนาะเป็นเงินกีบก็ แสน เป็นเงินกีบ หนึ่งแสนแปดสิบหนึ่งแสนแปดสิบเอ็ดพันกีบพี่น้อง เป็นเงินกีบเนาะสั่งเครื่องครัว เป็นน้ำมันเป็นเกลือเนาะคุณแม่เพิ่นซอยเขามาครั้งนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะ ที่เมตตากรุณาครอบครัวทั้งครอบครัวไอ้คำเนาะที่ซอยเหลือเพิ่นเข้ามา ทั้งแม่เพิ่นก็เว้าหยังบ่ถือพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ถือเลย ก็ให้ยายอ้วนขอบบุญขอบคุณแทนเนาะ ยายอ้วน
ขอบคุณขอบคุณแม่อยู่สิงคโปร์เด้อแทนครอบครัวเขาอากะแม่นเนาะพี่น้องเป็นหลาน หลานพ่อบ่าวแพงเป็นลูกเอื้อยลูกน้องกันแหละพี่น้องไปเหตุการณ์เหตุงานที่มียัง
เออ
มีบ่มีเพิ่นก็สิไปหาลุงตลอด
ไปหา
ไปเหตุ
ไปหาพ่อบ่าวแพง
ไปเหตุ บางครั้งบางคราวก็ไปเยื่องกบเยื่องเขียดเพิ่นก็สินอนอยู่พุ่นเนาะบ่มีเงินค่าน้ำมันรถเพิ่นก็สิขอลุงเพิ่นมาลุงก็ให้ให้หลายกว่าฮอดลูกลุงว่ะ
พ่อบ่าวแพงนะให้หลายกว่าฮอดลูกพี่น้อง ให้อะ
ทำร้านไปคอนะหายกลัวเขาลูกเบ้ามือเศร้านี่นะ
เพิ่นเพิ่นมาจากไปก่อนเนาะบ่าวแพงก็เสียใจ
งามบ่มีเพิ่นก็สิแลนออกไปคอลุงเพิ่นอยู่หน้าผู้ก็หาย
โดย เนาะ บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะที่เมตตากรุณามาบ่าวแพงบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องดีใจ ก็ขอให้แม่ได้บุญกุศลหลายๆเด้อคุณแม่เจ้าซอยเหลือคนก็ได้เนาะมาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคน